การในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดง เพชรพญาไท แสงมรกตพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพิชิตชัยสจวิชิตเมืองแปดริ้วทางด้านของฝ่ายแดง เพชรพญาไทเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นน้ำหนักพอดีนะครับเมื่อคู่นี้เด็ดเปิดทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเป็นต่อราคาต่อสี่ ชี้เต้นก่อนชกนี่ผมชอบไปที่ทางด้านฝ่ายแดง และให้ทางด้านของฝ่ายแดงเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเล่นของช่องสามสิบหกในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าชอบน้ำเงินเหมือนผมนี่เดี๋ยวก็ ชอบแดงเหมือนผมนี่เดี๋ยวค่อยช้อนรองนะเดี๋ยวค่อยช้อนรองนะครับคู่ที่หนึ่งยกที่หนึ่งนี่ต้องใจเย็นเล่นชั้นนิดหนึ่ง เพราะว่ายังไงนี่น้ำเงินต้องออกนำก่อนนะครับน้ำเงินต้องออกนำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาช้อนรองเจ็ดสี่สองหนึ่งกัน สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงเพชรพญาไทอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากศรีสะเกษชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสักสิบห้าครั้งเคยชนะนกผู้ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งเป็นการชนะนกในยกที่สามมากที่สุด ในยกที่สามสี่มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกในตอนนั้นของชกในเวทีเมืองกรุงครั้งเดียว ก็เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวได้เปรียบทรงมวยฝีมือผู้บุญเข่าในครับลูกทับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีทั้งนอกไปทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินยกที่หนึ่งในยกที่หนึ่งนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพงศิรินี่ก็อายุยี่สิบสี่ปี ทางด้านฝ่ายน้ำเงินพิชิตชัยนะครับ ยังไงนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไปก่อนนะครับชอบแดงเหมือนผมใจเย็นเล่นช้ารอสักนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่ง ก็ยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น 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 ราคาอ้าวในเวทีราคาตั้งเสมอแดงนะ ในเวทีในเวทีราคาตั้งต้นอยู่ที่เสมอแดงเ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 มอแดง เมอแดงเมอแดงเรทพอหนึ่งหมื่นห้าสี่ในเวทีตั้งเสมอแดงเลยนะเมอแดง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  เมอแดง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  เมอแดงเมอแดงเมอแดงชี้แดงอ่ะชี้แดงอ่ะเมอแดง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  เมอแดงเมอแดงไอ้นั่นมันเตะขาไปทีเมอแดงนั่นเมอแดงอยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงเมอแดงเมอแดงเมอแดง เมอแดงเมอแดงเมอแดง เมอแดงอย่างเดียวเมอแดงอย่างเดียว เมอแดงนั่นเมอแดง เมอแดงนั่นเมอแดง เมอแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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 อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดงได้สดนะไม่ได้กระดูกอ่ะ มาแดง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 เอ้ยแดงเตะขามันมีสะดุ้งนะ เอ้ยไอ้แดงไอ้แดงเตะขวาไปที มาเงิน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  มาเงิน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  ชอบแดงใจเย็นนั่นช้านิดหนึ่งชอบแดงใจเย็นนั่นช้านิดหนึ่งมาเงิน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  ชอบแดงเหมือนผมใจเย็นเล่นช้าเดี๋ยวไว้ช้อนรองอ่ะ มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงิน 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 มาเงินมาเงิน มาเงินเดี๋ยวน้ำเงินไอ้น้ำเงินเตะเงินสิบเก้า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 ต่อเงินสิบเก้าต่ออยู่น้ำเงิน เงินสิบเก้าเงินห้าสี่ต่อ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  ไอ้แดงเตะขวาเต็มเต็มเลยเงินสิบเก้าเงินสิบเก้าเงินสิบเก้า เงินสิบเก้าเงินสิบเก้าต่อเงินสิบเก้าต่ออยู่หนึ่งหมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสอง ทางด้านก็ทางด้านของฝ่ายแดงก็ชนะจอมเดชนะครับชนะจอมเดชแล้วก็ชนะนกที่สามเกินร้อยบอลมหาชัย ส่วนทางด้านของพิชิตชัยนี่ชนะนกหนีเพชรทรงพลแล้วก็แพ้ยกมรกตวสันต์ประภัยที่สังศรีสะเกษ แต่ว่าเป็นพิกัดน้ำหนักที่ทางด้านฝ่ายแดงจะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินเวทพิกัดการชกที่ทางด้านฝ่ายแดงจะชกเวทใหญ่กว่า ผมก็เลยดูว่าปลายปลายในแดงแซงได้เพราะว่าแดงเป็นมวยเข่าใน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสิบเก้า เงินสิบเก้าต่อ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  เงินสิบเก้าต่อเงินสิบเก้าต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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 ฝ่ายแดงนี่ท็อปฝ่ายแดงนี่ท็อปแสงมรกตนี่ก็ คุมอยู่คุมหน้าเสืออยู่ที่มุมนะ เงินสิบเก้าต้นต้นนี่น้ำเงินออกนำก่อนนะครับต้นต้นน้ำเงินออกนำก่อนฝีมือมวยน้ำเงินดีกว่า แต่ว่าแดงได้สดได้ใหญ่ ได้เวทใหญ่อ่ะชกเวทใหญ่กว่าสามสี่ปอนด์อ่ะ มาเงินอย่างเดียวนะ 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 มาเงิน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 มาเงินมาเงินมาเงิน ต่อไปเป็นยกที่สองปล่อยตัวยกที่สองเหมือน้ำเงิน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 มาเงิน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 น้ำเงินตัวเล็กกว่านะแดงนี่ตัวใหญ่กว่า มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงิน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  ไอ้แดงเตะก้านคอไปตี ไอ้น้ำเงินพยายามเตะก้านคอคือแดงถีบน้ำเงินกระเด็นออกไป ยันเลยยันเลยมาแดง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  มาแดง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  มาแดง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  ยันน่ะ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 มาแดงยันน่ะไอ้แดงเตะซ้ายวืด ยันน่ะยันน่ะยันน่ะ มาแดงมาแดงมาแดงแดงต้องเดินให้ไปกว่านี้นะแต่ว่ามวยแค่ยกสองเอง มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดงอย่างเดียว มาแดงอย่างเดียว ไอ้แดงเตะขาไปทีมาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงไอ้แดงถีบซ้ายไปที ไอ้นี่มาเตะขามาแดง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 นี่ปล้ำในถ้าแดงขวางหน้าได้นี่ดูว่าได้เปรียบเลยนะ มาแดงมาแดงมาแดงเพราะว่าแดงตัวใหญ่ขวางหน้าได้ได้ดีกว่า และแข้งเราทีแดงไม่ล้มเกี่ยวแดงไม่ล้ม แดงห้าสี่ต่อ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  แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่ออยู่แดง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 แดงห้าสี่แดงเตะขวาเต็มเต็มแดงไอ้น้ำเงินก็เตะขวา จังหวะนี่แดงไวกว่าหนึ่งกิ๊กเลยนะจังหวะแดงไวไวกว่าหนึ่งกิ๊กนะอยู่แดงแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อ แดงสามสองต่อแดงสองสองต่อแดงสามสองต่อแดงสามสองต่อแดงสามสองต่ออยู่แดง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 แดงสามสองต่อแดงสามสองต่ออยู่แดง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 แดงสามสองต่อ แดงสามสองต่ออยู่แดงโอ้ยแดงเตะเฉียดหน้าไปทีแดงห้าสามต่อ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  แดงห้าเอ้ยอันนี้มันเตะซ้ายหน้าสวยแดงสามสองต่อแดงสามสองต่อแดงสามสองต่ออยู่แดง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 แดงสามแดงห้าสี่แดงห้าสี่แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่ออยู่แดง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  แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่ออยู่แดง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 แดงห้าสี่ แดงห้าสี่ต่อแดงเตะขาไปตีแดงห้าสี่ แดงห้าสี่ต่อแดงห้าสี่ต่อมาแดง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 อันนี้มาเตะคนมาเงิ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 นโอ้ยไอ้แดงเตะไอ้น้ำเงินกระเด็นออกไปเลยมาแดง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 แดงเตะหนักกว่าเยอะเลยมาแดงมา แดงมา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 แดง หมดยักหมดยักหมดยักหมดสองขึ้นสามหมดสองขึ้นสาม มาเงิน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  มาเงินมาเงินรองห้าสี่รอง มาเงินมาเงินมาเงิน มีเงินไม่แดงมีเงินไม่แดงมีเงินไม่แดงมาแดงมาแดงมาแดง มาเงิน มีเงินไม่แดงมีเงินไม่แดงอ่ะมีเงินไม่แดงอ่ะ นมบ้ากระดีนมบ้ากระดีนมบ้ากระดีจีดาแดงสองหมื่นนมบ้ากระดีจีดาแดงสองหมื่นนมบ้ากระดีจีดาแดงสองหมื่น วัชรชัยจีดาน้ำเงินสองหมื่น วัชรชัยฉีดาน้ำเงินสามหมื่นมามาเงิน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  มาเงินมาเงินได้เสียคนนี้ได้เสีย มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงิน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  มาเงิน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 เดี๋ยวน้ำเงิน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  เดี๋ยวน้ำเงินรองสิบเก้ารองอ่ะเดี๋ยวน้ำเงินรองสิบเก้ารองอ่ะ เงินสิบเก้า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  แต่ว่าผมดูว่าอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงนั้นหนักแรงกว่าเยอะนะครับแดงเตะนี่น้ำเงินกระเด็นตลอดนะนักมวยที่โดนอาวุธแล้วกระเด็นกระดอนนี่ปลายปลานี่มีโอกาสยุบสูงครับ เวทนี่เวทนี่ชกคนละเวทเลยนะมาเงิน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  ทางด้านฝ่ายแดงนี่ซ้อมอยู่พิษณุโลกครับซ้อมอยู่เองซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมที่ประจวบนะ ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมปอเพชรแก้วนะครับซ้อมเองที่ต่างจังหวัดนะครับ แดงนี่แดงนี่ซ้อมอยู่แสงมรกตวัดคอกหมูนะครับ อยู่น้ำเงิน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  อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน เงินสิบเก้าต่อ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  เงินสิบเก้าต่อ อยู่น้ำเงิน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 มวยนี้ยังไม่ประกอบในนะแดงเป็นมวยเข่านะครับแดงเป็นมวยเข่านะ ถ้าสมาชิกชอบแดงเหมือนผมนี่ก็เข้าแดงได้นะครับรองแดงได้เลยนะครับรองแดงตอนนี้ได้เลยครับ พอดูว่าน้ำเงินอาวุธหนักแรงกว่าเตะเตะเตะแต่ละทีถีบแต่ละทีนี่น้ำเงินนี่กระเด็นกระดอนอ่ะ ต่อไปเป็นยกที่สาม ปล่อยตัวยกที่สามปล่อยตัวที่สามอยู่น้ำเงินเงินสิบเก้า เงินสิบเก้าตัวน้ำเงินยกที่สามปล่อยตัวนะเงินสิบเก้าประกบในยังประกบไม่ได้ยังยังขึ้นคอไม่ได้ยังประกบไอ้แดงถีบซ้ายไปที ไอ้แดงเตะซ้ายหน้าน้ำเงินเตะซ้ายหน้าแดงเตะซ้ายหน้าและแข้งคนละที อยู่น้ำเงิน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  เงินสิบเก้าต่อเงินสิบเก้าต่อเงินสิบเก้าต่อแดงเดินแดงเดิน ประกอบในประกอบในยังไอ้น้ำเงินยังไม่ยังไม่ให้จับนะโอ้ยน้ำเงินเตะขวาเต็มเต็มเงินสามสองต่อไอ้วงในน้ำเงินลงเอววงในน้ำเงินลงเอวเงินห้าสี่เงินห้าสี่ต่อเงินห้าสี่ต่อเงินห้าสี่ต่อ เงินห้าสี่ต่อเสียเบสต่อเสียเบสเชียงใหม่ต่อน้ำเงินห้าสี่เงินเศษแปดเงินเศษแปดเงินสามสองต่อ น้ำเงินไอแดงลงไปเงินสามสองต่อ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  เงินสามสองต่อเงินสามสองต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงินสามสองเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อประกอบใน ไอ้น้ำเงินลงเอว เงินสามสองต่อ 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 โอ้ยแดงแทงไปที เงินเจ็ดสี่เงินเจ็ดสี่เฮ้ยไอ้แดงขวางได้แดงขวางได้แดงขวางได้แดงยัดไปที มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงิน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 เงินห้าสี่ต่อเงินห้าสี่ต่อ เงินสามสองต่อเงินสามสองต่อเงินสามสองต่อ เงินสามสองต่อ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 โอ้ยไอแดงยัดไปทีนะ เงินห้าสี่เงินห้าสี่เงินห้าสี่แดงยัดไปทีมาเงินมาเงินมาเงิน มาเงิน มาเงินมาแดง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 อยู่แดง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 มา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 แดง ได้เจ็ดสี่ต่อได้เจ็ดสี่ต่อได้สอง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 ต่อ น้ำเงินซึมนะน้ำเงินซึมน้ำเงินลงเอวน้ำเงินนะ สามต่อได้สามต่อได้สามต่อได้สามต่อ แดงสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดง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 สี่ต่อ แดงสี่ต่อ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 แดงสี่ แดงสี่ต่อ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 ไอ้น้ำเงินลงเอวน้ำเงินลงเอวแดงสี่ต่อแดงห้าต่อห้าต่อแดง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 น้ำเงินแต่ไม่ขึ้นแล้วน้ำเงินแต่ไม่ขึ้นแล้วแดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อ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  แดงห้าต่อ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  แดงสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อ แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงเตะขวาไปที ใครรองแดงมาก็ออกแต่งตัวได้นะครับใครรองแดงมาก็แต่งตัวได้ แต่ว่ามวยนี่มันต้องประกบในนะดูว่ายกสี่แดงน่าจะตีขาดอ่ะแต่ว่าออกตัวไปก่อนนะครับบัตรมวยไม่เป็นไรแน่นอน สี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่ออยู่แดง แดงสี่ต่อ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 อยู่แดง แดงนี่เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นนะครับ วันนี้มีมวยเด็ดตัวเดียว วันนี้มีมวยเด็ดที่ผมแทงเรทด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วค่อยค่อยแทงเรทตอนเที่ยงนะ ช่องสามสิบสี่นะครับช่องสามสิบสี่ แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงสี่ต่ออยู่แดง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 สี่ครึ่งต่อสี่ครึ่งต่อสี่ครึ่งต่อ หนุ่มบ้าก็ดีหนุ่มบ้าก็ดีบอกให้แดงเดินบท หนุ่มบ้าก็ดีบอกให้แดงเดินบี้ ท็อปมรกตท็อปแสงมรกต สั่งให้แดงเดินบี้นะสั่งให้แดงเดินขวาง น้ำเงินนั่งซึมนะน้ำเงินให้น้ำน้ำเงินให้ให้น้ำน้ำเงินนั่งซึม แดงนั่งยิ้มอ่ะแดงนั่งยิ้มอ่ะ นั่งยิ้มเลยโอ้โหแดงหัวเราะด้วยหัวเราะด้วยแดงนั่งหัวเราะ ให้น้ำนี่แดงนั่งหัวเราะน้ำเงินนั่งคอ น้ำเงินนั่งคอตกอ่ะ ห้าต่อห้าต่อห้าต่อแดงห้าต่อออกตัวได้ สมาชิกที่รองแดงออกตัวได้สมาชิกที่เล่นแดงมาออกตัวได้แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่ออยู่แดง แดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่ออยู่แดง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 แดงห้าต่อ อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดงห้าต่อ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 อยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงแดงลุกขึ้นเลยนะแดงลุกขึ้นเลยนะแดงลุกขึ้นเลยนะ อยู่แดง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 แดงแดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อออกตัวเรียบร้อยออกตัวเรียบร้อยออกตัวเรียบร้อย เราเล่นมวยรองได้ราคาห้าหนึ่งมานี่ก็ถือว่าสบายตัวแล้วนะครับถือว่าชนะได้ตังค์แล้ว หกต่อเลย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  แดงเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่น้ำเงินเป็นมวยเก่งสามยกนะครับสามยกไม่ออกนำนี่ดูว่าน้ำเงินชนะยากครับ แดงนี่โดนเตะแดงนี่โดนเตะหน้าท้องนี่เป็นแผลหมดเลยนะช้ำช้ำแดงเลือดนะครับช้ำช้ำเลือดหมดเลยโอ้ยแดงแทงไปแปดต่อแปดต่อเอ้ยแดงล้นไปอยู่แดงอยู่แดงแดงหกต่อแดงหกต่อแดงหกต่อ แดงเอ้ยแดงโดนศอกแดงหกต่อแดงหกต่อแดงหกต่อแดงโดนศอกแดงหกต่อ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 ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำ แดงขวางได้แดงขวางได้แดงหกต่อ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 แดงห้าต่อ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 ปล้ำในนี่เสร็จแดงนะปล้ำในเสร็จแดงนะแดงห้าต่อแดงห้าต่อไอ้น้ำมันไอ้น้ำมันฟันศอกนะ แดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อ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  แดงห้าต่อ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 ไอ้แดงแดงขวางได้ แดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อไอ้น้ำมันถอดหัวน้ำมันถอดหัวน้ำมันฟันศอกน้ำมันฟันศอกนะ น้ำมันแลกศอกนะ สี่ต่อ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  แดงสี่ต่อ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 โอ้ยไอ้แดงโดนศอกนะ แดงสี่ต่อแดงสี่แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงห้าต่อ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  แดงสี่ต่อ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  แดงสี่ต่อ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  แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อแดงคีบได้แดงแทง ไอ้น้ำมันถอดหัว สามต่อสามต่อแดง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 สามต่อ แดงสามต่อแดงสามต่ออยู่แดง แดงสามต่อแดงสามต่อแดงแทง แดงฟันศอก แดงสองต่อแดงเอ้ยไอ้แดงโดนศอกแดงสองต่อแดงสองต่อ แดงสามต่อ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  แดงสามต่อแดงสามต่อ แดงสามต่อแดงสามต่อ แดงสามต่อไอ้แดงเตะขวาเต็มเต็ม แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงสี่ต่อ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  แดงสี่ต่อแดงสี่ต่อ แดงสามต่อแดงสามต่อ แดงสามต่อแดงสอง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 ต่อมาแดงอย่างเดียวมาแดงอย่างเดียวมาแดงอย่างเดียวมาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาแดงไอ้แดงขวางได้แดงขวางได้มาแดง มาแดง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  มาแดงมาแดงอยู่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 แดงแดงสองต่อแดงสองต่อ แดงสองต่อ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 แดงสามต่อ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  แดงสามต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงสิบต่อสิบต่อสิบต่อแดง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 สิบต่อ แดงสิบต่อแดงสิบต่อ แดงสิบต่อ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 แดงสิบห้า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  แดงสิบห้าแดงสิบห้าหมดสี่ขึ้นห้าหมดสี่ขึ้นห้า รองสิบห้ารองนะสิบสิบสี่ สิบสามต่อสิบสามต่อ สิบสองต่อแดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะออก น้ำเงินมียาฉีดสองสองแสนบาทฉีดยาน้ำเงินสองแสนบาทฉีดยาน้ำเงินสองแสนบาท สิบต่อสิบต่อสิบต่อ รองสิบรองรองสิบรองแปดต่อแปดต่อได้แปดต่อได้แปดต่อ คนนี้ถือว่าชนะเลยครับถือว่าชนะเลยแดงสิบต่อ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 อยู่แดง แดงสิบต่อแดงสิบต่อออกตัวเรียบร้อยออกตัวเรียบร้อยเพราะว่าน้ำเงินเก๋าเกมนะน้ำเงินเป็นมวยเก๋าเกมนะครับแต่ว่าปลายยกสี่ในน้ำเงินยุบอ่ะ แดงจนยุบอ่ะ แดงรองสิบห้ารองรองสิบห้ารอง รองสิบห้ารอง สิบสองต่อแดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่ออยู่แดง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 แดงสิบสองต่อ อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงรองสิบห้ารองรองสิบห้ารองแดงสิบสองต่อแดงสิบสองต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อ แดงสิบห้าต่อแดงสิบห้าต่อบรรยากาศบรรยากาศได้ต่อแดงบรรยากาศได้ต่อแดงบรรยากาศได้ต่อแดงร้อยยี่สิบรองร้อยยี่สิบรองร้อยยี่สิบรองสิบห้าต่อ แดงสิบแปดต่อแดงสิบแปดต่ออยู่แดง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 หนุ่มบ้าก็ดีหนุ่มบ้าก็ดีบอกให้แดงแดงตั้งรับแล้วก็ถอยแดงถอยฉากถอยฉากเตะแล้วถอยเตะแล้วถอย แต่ว่าน้ำเงินมีอาชีพสองแสนบาทนะครับน้ำเงินมีอาชีพสองแสนบาทอยู่แดงอยู่แดงรองยี่สิบรองแดงสิบแปดต่อรองยี่สิบรอง หนุ่มบางกะดีรองยี่สิบรองหนุ่มบางกะดีออกตัวยี่สิบหนึ่งหนุ่มบางกะดีออกตัวยี่สิบหนึ่ง หนุ่มบางกะดีออกตัวยี่สิบหนึ่งห้าพันบาทนะหนุ่มบางกะดีออกตัวยี่สิบหนึ่งห้าพันบาท เท่ากับหนึ่งแสนบาทอ่ะ ห้าพันต่อหนึ่งแสนน่ะ น้ำเงินมีศอกนะพี่น้ำต้องออกตัวนะครับต้องออกตัวนั้นมือมีศอกต้นน้ำออกมานี่ต้นน้ำออกมานี่น้ำเงินเดินใส่ฟันศอกแน่นอนนะครับแลกศอกอย่างเดียวนะครับ ต่อไปเป็นยกสุดท้าย ปล่อยตัวยกสุดท้ายปล่อยตัวสุดท้ายแดงยี่สิบต่อแดงยี่สิบต่ออยู่แดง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 แดงยี่สิบต่อ เฮ้ยน้ำเงินเดินต่อยนะ น้ำเงินเดินต่อยนะต้นน้ำแดงแทงเข้าไป แดงยี่สิบต่ออยู่แดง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  อยู่แดงอยู่แดงแดงไม่ต้องไปแลกสิแดงไม่ต้องไปแลกสิ เฮ้ยแดงโดนบัตรไหมนะ แต่ว่าแดงนี่แดงนี่มีสถิติการแพ้นกเพียงครั้งเดียวนะครับมีสถิติแพ้นกเพียงครั้งเดียวตั้งแต่เข้าเวทีใหม่ๆ ตั้งแต่เข้าเมืองกรุงใหม่ๆแดงสามสิบต่อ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 อยู่แดง อยู่แดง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 แดงสามสิบต่อแดงสามอ๋อแดงกดคอดอกนี้แดงกดคอดอกนี้น้ำเงินเสียแรงมากเสียแรงมากเงียบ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 แพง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  แดงแพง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  แดงแพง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  แดงแพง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  บล็อกหมัดอย่างเดียวแดงบล็อกหมัดอย่างเดียวแดงแพงแดงแพงแดงไล่ราคา แดงไล่ราคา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  น้ำเงินยุบน้ำเงินยุบน้ำเงินยุบ น้ำเงินยอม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  มวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นครับวันนี้มวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นสมาชิกของได้ตังค์แน่นอนนะครับออกตัวกันได้เรียบร้อย น้ำเงินยอมน้ำเงินยอม รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แอดมินไม่ต้องโทรรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องโทรแอดมินไม่ต้องโทรมวยจะหมดยกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ แดงละราคาแดงละราคาแดงละราคา อีกสิบวินาที บัดยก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  แดงชนะนี่เราก็ชนะสามศูนย์เลยนะลุ้นลุ้นลุ้นสี่ศูนย์นะครับแดงชนะเราจะลุ้นสี่ศูนย์นะครับ วันนี้แดงมวยเด็ดตัวเดียวเล่นเป็นมวยรองด้วยนะครับ แดงชนะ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 เดี๋ยวเจอคู่เอกครับเดี๋ยวเจอคู่เอกครับ